โอ้โห งานนี้นะครับ คดีพลิก <laughs> แต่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 นะครับ โอ้คดีพลิกเลยนะกลายเป็นคดีพลิกแบบ กลับตาลปัตรไปเลยนะครับ นะว่าคดีถือหุ้นสื่อเนี่ยนะ กลับกลายเป็นว่าแสดงหลักฐานเท็จนะรายงานการประชุมเท็จ ฐาปนีอุตส่าห์ไปขุดคลิปมาได้ นะฮะ คือนะครับ ก็ต้องรอนะรอ เจ้าของเสียงพูดเจ้าของ ไอทีวี เขาชี้แจง นะครับงานนี้ไม่รู้ว่าจะพลิกอีกหลายตลบหรือเปล่าหรือจะพลิกไปพลิกมาพลิกโอ้โหพลิก <laughs> อาจจะมีพลิกอีกหลายรอบ นะครับ หรืออาจจะไม่พลิกเลยก็ได้ นะฮะ อย่าเพิ่งไปไอ้นี่นะครับอย่าเพิ่งไปตื่นเต้นอย่าเพิ่งไปอะไรมาก นะ เพราะว่านะครับ นะ คือ ก็ต้องรอเขาชี้แจงแค่นั้นแหละนะครับเจ้าของ ไอทีวี นะเขาอาจจะมีเหตุผลที่สามารถมาโต้แย้งอาจจะมีเหตุผลที่นะครับเอามาแย้งกันจนแบบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ แต่ถามว่าถ้าพลิกจริงๆนะครับถ้าพลิกจริงๆ คดีหุ้นสื่ออาจจะกกต.อาจจะ ไปสืบไปแจ้งหาหลักฐานมาแจ้งว่านี่มันอะไรยังไง ก็ต้อง รอกกต.ฟันอีกทีหนึ่ง นะฮะว่ามันเข้าข่ายผิดคุณสมบัติหรือไม่นะถึงแม้ว่า รายงานการประชุมเนี่ยจะบอกว่าไม่ได้ผลิตสื่อแต่ว่าในฐานะที่เป็น ก็ยังเป็นหุ้นสื่ออยู่ดีเพราะเอกสารมันยืนยันมาอย่างนั้น เอกสารอะไร เอกสารเขาเรียกว่า ใบแจ้งสถานะก็ยังเป็นสื่อโทรทัศน์อยู่ดี มันก็อาจจะไม่เกี่ยวกันก็ได้ นะครับถูกต้องไหม ถึงแม้ว่ารายงานประชุมอาจจะเป็น แบบหนึ่งแต่เอกสารนะสถานะสื่อก็ยังเป็นสื่อแถมยังมีหุ้นงอกอีกมา <laughs> นะครับชาวเน็ตก็ไปขุดแฉบอกอ้าวตกลงเนี่ยมีหุ้นงอกมาได้ยังไงพ่อตายไปแล้วแต่มีหุ้นงอกขึ้นมานะจาก 10,000 ก็เป็น 40,000 เนี่ยนะอะไรเนี่ยนะครับ หรือถ้านะครับมันไม่ใช่หุ้น สื่อจริงพิธาขายทำไมใช่ไหม นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาก็ต้อง รออะไรนะสถานะก็ยังรอที่จะให้ศาลตัดสินมันก็พร้อมที่จะกลับมาเป็นสื่อได้อยู่ดีเห็นไหม และอีกอันหนึ่งก็คือ ลองไปดูคำตัดสินของกกต.ในอดีตเนี่ย ถึงแม้ว่าสื่อจะไม่ดำเนินการสื่อจะปิดไปแล้วถือหุ้นแต่ก็ยังเป็นหุ้นสื่อก็โดนตัดสิทธิ์มาหลายรายแล้วใช่ไหมครับ นะถือหุ้นนะครับ จะน้อยจะมากอะไรก็แล้วแต่ก็โดนตัดสิทธิ์มาหลายรายแล้วนะ มันก็มีคำวินิจฉัยตัดสินจากกกต.เนี่ยหลายคนมากนะที่โดน นะ ฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ได้ ดูแล้วก็นะ <laughs> อาจจะชุลมุนสักหน่อยอาจจะเอาเป็นเงื่อนไขมาในการปลุกระดมเท่านั้นแหละ นะครับแต่ ก็ยังมีอีกหลายด่านถึงแม้ว่าจะรอดหุ้นสื่อพิธาก็ยังไม่สามารถเป็นนายกได้อยู่ดี ก็ยังมีด่านอื่นอีกเยอะแยะ นะครับโอ้โห นะ ก็อย่าเพิ่งดีใจว่ารอดนะถ้าเกิดว่ามันคดีพลิกจริงๆพิธาก็ยังมีอีกหลายด่านอีกเยอะแยะ ก็ต้องฝ่าฟันไปอีกเยอะแยะ นะฮะไม่ว่าจะเป็นด่านคดีอื่นๆอีกเยอะ <laughs> นะครับโอ้ นะด่านสวนี่ด่านหินเลยนะ ถึงรอดหุ้นสื่อนะก็ไม่ได้แปลว่าจะสวจะโหวตให้ นะก็ต้องรออยู่ดี นะครับ แหมเส้นทางชีวิตของ พิธานี่มันลำบากลำบาก <laughs> นะฮะนั่นแหละครับเลือกลุงตู่ไปก็จบไปแล้วได้นายกไปแล้วนะ อันนี้โอ้โหอะไรก็ไม่รู้อีลุงตุงนางกันเหลือเกิน นะครับแทนที่ประเทศชาติจะได้ไปต่อเนาะ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ